พระอรหันต์ที่จำพรรษา อยู่ในชายคา บ้านเดียวกัน ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น เป็นใครกัน กราบพระอรหันต์ทันใด ได้บุญทันที
ด้วยรักบันดาลนิทานสีขาว กับเรื่อง กบเจ้าถิ่นกับสิงโตผู้รุกราน ณ บึงเล็กใกล้เชิงเขาแห่งหนึ่ง อันเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงกบมาช้านาน พวกมันอยู่รวมกันอย่างมีความสุข บ้างกระโดดโลดเต้น บ้างหาเหยื่อ บ้างร้องเพลงกบอบอบไปตามประสา กบฝูงนี้ต่างพอใจในความเป็นอยู่ของตนที่นี่ พวกมันรักบึงเล็กใกล้เชิงเขาแห่งนี้ และไม่เคยคิดที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น อยู่มาวันหนึ่ง มีกบตัวน้อยออกมากระโดดเล่นน้ำฝน และหาเหยื่อที่เชิงเขาตามลำพังอย่างเบิกบานใจ ในขณะนั้นเอง สิงโตต่างถิ่นตัวหนึ่ง เดินมาพบเข้า สิงโตตัวนี้เป็นสิงโตนิสัยพาลเกเร มันเพิ่งถูกเพื่อนเพื่อนสิงโตขับออกจากฝูงเก่า เลยต้องระเห็จออกมาหาที่อยู่ใหม่ กระทั่งเร่ร่อนมาจนถึงเชิงเขาแห่งนี้ มันรู้สึกถูกใจที่นี่เป็นอย่างมาก เสียอยู่อย่างเดียวว่าที่นี่มีกบอาศัยอยู่เยอะเกินไป และมันไม่ชอบเสียงร้องของกบเอาเสียเลย อบอบ อบอบ เราคือกบ กบอย่างเรานั้นร้องอบอบ อบอบ กบน้อยร้องเพลงอย่างเริงร่า พลางกระโดดไปมาด้วยความร่าเริง เหวย เหวย หุบปากเดี๋ยวนี้นะเจ้ากบตัวจ้อย สิงโตคำรามลั่นจนกบน้อยสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ อะไรกันเล่าท่านสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ใหญ่ท่านต้องห้ามไม่ให้ข้าส่งเสียงร้องด้วย กบน้อยเอ่ยถามด้วยความสงสัย ข้าไม่ชอบเสียงร้องของพวกเจ้า มันทำให้ข้าหงุดหงิดและรำคาญใจ แต่ที่นี่คือที่อยู่ของพวกเราชาวกบมาช้านาน และเราก็ร้องแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะท่าน กบน้อยบอก ข้าไม่สน สิงโตตะคอก ต่อไปนี้ที่นี่เป็นอาณาเขตของข้า ถ้าไม่อยากตายก็จงย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเสียให้หมด อย่าให้ข้าได้ยินเสียงร้องบ้าๆบอๆของกบอย่างพวกเจ้าอีก ถ้าข้าได้ยินเสียงพวกเจ้าอีกแล้วก็ข้าจะเหยียบให้แบนติดดินทุกตัวเลย กบน้อยตกใจมาก รีบอ้อนวอนแก่สิงโตว่า โอ้ ได้โปรดเถิดท่านสิงโต เมื่อเทียบกับผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่านแล้ว เราชาวกบก็เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆเท่านั้น โปรดอย่าไล่พวกเราออกไปจากที่นี่เลยท่าน เพราะที่นี่คือถิ่นกำเนิดของพวกเราและมีอาหารสมบูรณ์ที่สุด หากว่าท่านต้องการจะอยู่ที่นี่ เราก็อยู่ด้วยกันได้นี่ท่าน ข้าจะเอาที่นี่เป็นของข้าทั้งหมด เป็นแค่กบ อย่าริมาต่อรองกับข้า ไปบอกพวกของเจ้าทุกตัว ให้ย้ายออกไปให้หมด ไม่อย่างนั้นข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ กบน้อยเศร้าใจมาก หากพวกตนต้องอพยพไปอยู่ที่อื่น ก็ไม่แน่ว่าที่แห่งใหม่จะมีอาหารพอให้ประทังชีวิตหรือไม่ แต่ถ้าไม่ไปก็อาจทำให้สิงโตโกรธ และฆ่าพวกตนตายหมดทั้งฝูงได้เหมือนกัน กบน้อยไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดสิงโตจึงมีนิสัยพาลเช่นนี้ เอาอย่างนี้เถอะนะท่านสิงโต กบน้อยรวบรวมความกล้าทั้งหมดกล่าวแก่สิงโต ซึ่งมองตอบกลับมาด้วยใบหน้าเหี้ยมเกรียมไร้ความเมตตา ข้ารู้ตัวว่าตนเองนั้นต่ำต้อย เป็นเพียงแค่กบตัวเล็กๆ แต่กบตัวเล็กๆอย่างข้าก็รักถิ่นกำเนิดของตัวเองมากเช่นกัน ดังนั้นหากข้าจะขอท้าแข่งกับท่าน โดยใช้เชิงเขาแห่งนี้เป็นเดิมพัน ท่านจะรับคำท้าจากข้าหรือไม่ สิงโตเมื่อได้ฟังคำพูดของกบน้อย ก็รู้สึกขบขันเป็นอย่างยิ่ง มันหัวเราะลั่นไปทั่วเชิงเขา เฮ้อเฮ้อเว้ยเว้ย เจ้ากบไม่ประมาณตน กล้ามาท้าข้าเชียวหรือ ไหนว่ามาสิ ว่าเจ้าอยากจะแพ้ข้าด้วยการแข่งขันแบบไหนกัน พรุ่งนี้เรามาวิ่งแข่งขันกันรอบภูเขานี้ หากใครชนะก็จะได้อยู่ที่เชิงเขานี้ต่อไป ส่วนผู้แพ้จะต้องออกไปจากที่นี่ทันที กบน้อยเสนอ ฮ่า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  แข่งอะไรไม่แข่ง มาแข่งวิ่งกับข้า อวดดีไปหน่อยแล้วกระมังเจ้า แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเจ้าอยากจะแพ้สักขนาดนั้น ข้าก็จะช่วยสงเคราะห์ให้ หลังจากตกลงนัดหมายเวลาและสถานที่กับสิงโตเรียบร้อยแล้ว กบน้อยก็กลับไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กบในฝูงฟัง เหล่ากบจึงพากันหารืออย่างเคร่งเครียดถึงวิธีแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ พวกเราอาศัยอยู่ที่เชิงเขานี่มาช้านานแล้ว ข้าไม่ยอมย้ายออกไป โดยที่เราไม่ได้มีความผิดหรอกนะ กบตัวหนึ่งพูดอย่างขุ่นเคือง แต่ถ้าเราไม่ไป เราทุกตัวจะโดนสิงโตตัวนั้นฆ่าตายนะ กบแม่ลูกอ่อนกล่าวพลางซับน้ำตา เราต้องหาวิธีสู้กับสิงโต กบหนุ่มตัวหนึ่งกล่าวอย่างฮึกเหิม จะสู้อย่างไรล่ะ เราเป็นแค่กบ แต่นั่นสิงโตเชียวนะ กบสาวอีกตัวว่า แล้วบรรยากาศในที่ประชุมกบก็เงียบเชียบไปครู่หนึ่ง กบน้อยเอ๋ย ในเมื่อเจ้าหาญกล้าไปท้าสิงโตวิ่งแข่งรอบเชิงเขาเช่นนั้น ข้าก็เชื่อว่าเจ้าน่าจะมีแผนการดีๆอยู่ในใจแล้วใช่ไหม กบเฒ่าอายุมากที่สุดในกลุ่มเอ่ยถามกบน้อย ข้าเองก็พอจะมีแผนการดีๆอยู่ แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกตัวด้วย กบน้อยกล่าวกับเหล่ากบในที่นั้น ซึ่งกบทุกตัวก็มีความมุ่งมั่นที่จะรักษาถิ่นที่อยู่ของตนเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นกบน้อยจึงบอกแผนการเอาชนะสิงโตให้กบตัวอื่นๆทราบ จากนั้นจึงแบ่งหน้าที่ว่าใครควรจะรับผิดชอบตรงจุดใด เช้าวันรุ่งขึ้น กบกับสิงโตก็มาพบกันยังที่นัดหมาย โดยสิงโตได้เรียกสัตว์ตัวอื่นๆในบริเวณนั้นให้มาร่วมเป็นสักขีพยานในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย สิงโตเมื่อเห็นกบเดินมาก็พูดขึ้นก่อนว่า เว้ย เว้ย เจ้ากบอวดดี เตรียมตัวเก็บข้าวของรอไว้แล้วหรือยังล่ะ อย่าลืมนะ ว่าถ้าใครแพ้ก็ต้องย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่อื่นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่ลืมหรอก และหวังว่าท่านก็คงจะจำใส่ใจไว้เช่นกัน อูวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูดู พูดอย่างกับว่าตัวเองจะชนะอย่างนั้นแหละ โธ่ เจ้ากบไม่เจียมตน อย่างนั้นก็เริ่มแข่งได้แล้ว เพราะข้าอยากเห็นพวกกบอย่างเจ้าระเห็จไปอยู่ที่อื่นเต็มทีแล้ว งั้นก็เริ่มแข่งกันเลย กบบอก การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น โดยสิงโตเป็นฝ่ายวิ่งนำไปก่อน ส่วนกบก็กระโดดตามไปอย่างสุดกำลัง ทว่ากำลังกระโดดของกบก็ไม่อาจสู้ฝีเท้าของสิงโตได้ สิงโตจึงวิ่งนำไปไกลมาก กระทั่งเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง สิงโตก็รู้สึกเหนื่อยจึงหันไปมองข้างหลัง เมื่อไม่เห็นกบกระโดดตามมา สิงโตจึงชะล่าใจ คิดจะนอนพักใต้ต้นไม้สักครู่ สิงโตนอนงีบไปครู่หนึ่ง ครั้นเมื่อหายเหนื่อยแล้ว มันจึงตื่นขึ้นมาวิ่งต่อ พลางตะโกนไปข้างหลัง ซึ่งมันคิดว่ากบกำลังตาลีตาเหลือกกระโดดตามมาว่า เหวยเหวย เจ้ากบ ข้านำเจ้ามาไกลแล้วนะ เห็นไหม พอสิ้นเสียงโอ้อวดของสิงโต ก็มีเสียงกบร้องตะโกนอยู่ข้างหน้าว่า อะไรกันท่านสิงโต ท่านน่ะหรือที่นำข้า นี่ข้ากระโดดนำหน้าท่านมาตั้งนานแล้วนะ สิงโตพอได้ยินดังนั้นก็ตกใจ รีบเร่งฝีเท้าวิ่งเพื่อเอาชนะกบให้ได้ สิงโตวิ่งไปได้ครู่ใหญ่ ก็คิดว่าตนเองต้องวิ่งเลยกบมามากแล้วแน่ๆ จึงตะโกนออกไปอีกว่า เว้ย เว้ย เจ้ากบ ข้านำเจ้ามาไกลแล้วนะ ข้าชนะเจ้าแล้ว แต่แล้วก็มีเสียงกบตะโกนอยู่ข้างหน้าอีกว่า ท่านจะชนะข้าได้อย่างไร ในเมื่อท่านยังวิ่งอยู่ข้างหลังข้าแท้ๆ บ้ากันไปใหญ่แล้ว เจ้าจะนำข้าได้อย่างไร ไหนกันล่ะ ข้าไม่เห็นเจ้าสักหน่อย ขออภัยที่ทำให้ท่านสงสัย แต่ข้าอาจจะนำท่านตั้งแต่ตอนที่ท่านแอบงีบหลับก็ได้ อีกอย่างท่านไม่เห็นตัวข้า เพราะข้ากระโดดอยู่ในพงหญ้านี่ แต่เสียงของข้าที่อยู่หน้าท่าน ก็น่าจะทำให้ท่านรู้ตำแหน่งของข้าแล้วนะ ว่าข้ากำลังนำท่านอยู่ สิงโตฟังแล้วตกใจหน้าซีด มันกระโดดแผลวออกไป วิ่งจนสุดแรง อีกครั้งเมื่อคิดว่าตนเองชนะแน่แล้ว สิงโตจึงตะโกนออกไปใหม่ว่า เออแน่ เจ้ากบ คราวนี้ข้าชนะเจ้าแน่ๆ เตรียมระเห็จออกไปอยู่ที่อื่นได้แล้ว มีเสียงกบตอบกลับมาจากข้างหน้าเช่นเดิมว่า ท่านวิ่งอยู่ข้างหลังข้า จะมาบอกว่าตัวเองชนะได้อย่างไรเล่า สิงโตได้ยินดังนั้น ก็แทบเป็นลมล้มทั้งยืน มันเร่งออกแรงไปมากจนตอนนี้ไม่มีแรงเหลือจะวิ่งต่อไปอีกแล้ว เมื่อคิดว่าตนเองกำลังจะพ่ายแพ้กบ สิงโตก็รู้สึกอับอายบรรดาสรรพสัตว์ที่มาดูการแข่งขันมากจนทนรับความอดสูนี้ไม่ไหว มันจึงรีบหนีเข้าไปแอบอยู่ในป่า ตรงเชิงเขาก่อนที่การแข่งขันจะทันได้สิ้นสุดลง เหล่ากบเห็นสิงโตหมดท่าเช่นนั้นก็รู้สึกสงสาร พวกมันรีบปรึกษาหารือกันทันที น่าสงสารสิงโตตัวนั้นนะ ถ้าเราไล่เขาไป เขาก็ไม่มีที่จะอยู่นะสิ คิดถึงตัวเราแล้ว ถ้าไม่มีที่อยู่ขึ้นมาก็ลำบากเหมือนกันนะ กบสาวเห็นใจสิงโต ว่ากันตามจริงแล้ว เราไม่ได้ชนะสิงโตด้วยซ้ำนะ เราวางแผนให้พวกเราเหล่ากบไปหลบตามจุดต่างๆ เพื่อให้สิงโตคิดว่าเรานำหน้าเขาอยู่ตลอดทางต่างหากเล่า กบหนุ่มกล่าวบ้าง ใช่แล้ว แม้เราจะชนะด้วยปัญญา แต่ก็ไม่ใช่ชัยชนะที่ขาวสะอาดนักหรอกนะ เพราะว่าเราไม่ได้รักษากฎกติกาที่ได้ตกลงไว้กับสิงโต กบรุ่นใหญ่เห็นด้วยกับกบหนุ่ม เราต้องรักษาถิ่นที่อยู่ของเราไว้ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็จริง แต่เราก็ควรรับผิดชอบที่เราเล่นไม่ซื่อกับสิงโตด้วย กบน้อยแสดงความคิดเห็น หลังจากเหล่ากบพูดปรึกษากันเป็นการลับๆภายในกลุ่มครู่หนึ่งแล้ว กบเฒ่าซึ่งเป็นตัวแทนของฝูงกบ จึงกล่าวตะโกนให้สิงโตได้ยินว่า ท่านสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ ผลการแข่งขัน อาจจะออกมาเสมือนว่าท่านแพ้ พวกข้าก็จริงอยู่ แต่พวกข้าจะไม่ไล่ท่านออกไปจากภูเขานี้หรอก ขอให้ท่านทำใจให้สบาย ลืมความแค้นของเรา แล้วอยู่ที่นี่ด้วยกันอย่างสงบเถิด สิงโตพอได้ยินเสียงกบเฒ่าพูดแสดงน้ำใจเช่นนั้น ก็ยิ่งรู้สึกละอายใจมากขึ้นไปอีก มันจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากภูเขาแห่งนั้น และไม่เคยกลับมาอีกเลย เธอทั้งหลาย เธอย่อมเห็นอยู่แล้วว่า ในสังคมของเรานั้น มีทั้งคนที่เราจัดให้เขาอยู่ในฐานะผู้น้อย และคนที่เรายกให้เขาเป็นใหญ่ คนประเภทหลังนี้ดูจะมีอำนาจในตนเองมากพอสมควร อย่างไรก็ตาม การจัดฐานะดังกล่าวนี้อาจไม่ได้ใช้บรรทัดฐานที่สมควรแก่เหตุผลใดๆเลย เพราะบ่อยครั้งทีเดียวที่เราจัดระดับของคนจากการมองเห็น อาจจะโดยฐานะความเป็นอยู่ หน้าที่การงาน เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใส่ อาหารที่รับประทาน จำนวนทรัพย์สินในครอบครอง และวัตถุอื่นๆอีกมากมาย ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งต่างๆดังกล่าว อาจจะไม่ได้มีนิสัยน่าคบหาแต่ประการใด เขาหรือเธอเหล่านี้ควรคู่แก่การถูกยกย่องให้เป็นกลุ่มคนในระดับสูงหรือ ในขณะที่ชาวนาผู้ตากแดดกรำงานหนักเพื่อให้เรามีข้าวรับประทาน จะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มคนระดับล่าง เพียงเพราะเขามีวัตถุราคาดีติดตัวน้อยเกินไป หากเธอเป็นคนที่ถูกใครๆจัดให้อยู่ในระดับสูง อย่าเที่ยวดีอกดีใจเพราะคิดนะว่านั่นคือความจริง เพราะเธอจะเป็นผู้อยู่ในระดับสูงได้ก็ต่อเมื่อจิตใจเธอสูงส่งด้วย มิใช่เพราะเธอมีเงินทองหรือมีอำนาจมากมาย ซึ่งอย่างหลังนี้สำคัญมาก เพราะอำนาจอาจจะทำให้คนที่เคยสูงส่งร่วงลงมาสู่ระดับล่างได้หากใช้อำนาจไม่เป็น จำไว้เถิดว่า ยามใดที่เธอมีอำนาจอยู่ในครอบครองแล้ว ก็ขอให้เรียนรู้ที่จะใช้อำนาจนั้นให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น แล้วอำนาจนั้นจะนำพาซึ่งเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญมาสู่เธอเสมอ แต่หากเธอหลงระเริงในอำนาจ และใช้สิ่งนั้นข่มเหงท้าทายผู้ที่เขามีกำลังอ่อนด้อยกว่าเธอ เธอก็จะได้รับแต่เสียงก่นด่าสาปแช่ง ลองคิดดูสักนิดเถอะว่า เธอชอบที่จะให้ตนเองเป็นแบบไหน ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจเลย หากเอาชนะคนที่มีกำลังน้อยกว่าเราได้ เปรียบดั่งการชวนเด็กอนุบาลแข่งขันคำนวณตัวเลข เธอจะดีใจมากขนาดไหน ถ้าหากเอาชนะเด็กตัวเล็กๆ ผู้ซึ่งเพิ่งเรียนรู้ชื่อของตัวเลขต่างๆ เธอรู้สึกมีศักดิ์ศรีกับชัยชนะแบบนั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้น หากเธอเกิดแพ้เขาขึ้นมาสักครั้งหนึ่งแล้ว เธอก็จะได้รับความอับอายอย่างแสนสาหัสไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว
ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา ขอมอบความรักแด่แผ่นดิน ต้นน้ำลำธารท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ